สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับมารับฟังการวิเคราะห์บอลก่อนเกมดูราคาบอลล่วงหน้าดูสถิติไปพร้อมๆกันกับดูบอลนอนกินทางช่องทาง YouTube Channel ช่องนี้นะครับและขอขอบคุณกำลังใจของทุกๆคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะเอาวันนี้เข้าสู่วันจันทร์ที่ 11 กันยายนยกมา 5 คู่จากในศึก euro 2024 นะครับยังไงก่อนที่จะไปพูดคุยกัน 5 คู่ที่โชว์อยู่หน้าจอนี้ขอไปสรุปผลในไลน์เมื่อวานกันก่อนนะครับในไลน์เมื่อวานเล่นไป 2 คู่เต็งนะครับเป็นทีมที่ต้องการแต้มอันดับยังไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่นะราคาก็อาจจะดูเสียวๆเสมอกันนิดนึงนะครับ คู่แรกเล่นไปที่ฟินแลนด์กับเดนมาร์กนะครับเดนมาร์กมายิงท้ายเกมนี่เองจากฮอยเบียนะครับชนะฟินแลนด์ไป1-0 คู่นี้กินครึ่งนะครับและคู่ที่2นะครับไอร์แลนด์นะครับพบกับทางเนเธอร์แลนด์คู่นี้ก็เล่นไปที่เนเธอร์แลนด์นะครับถึงแม้ว่าราคานี้อาจจะมีเสมอเกิดขึ้นสูงแต่ผมคิดว่าเนเธอร์แลนด์ไม่ต้องการ1แต้มต้องการ3แต้มอย่างเดียวนะครับและฮอลแลนด์ก็ทำสำเร็จด้วยชนะไอร์แลนด์ไป1-2 คู่นี้ก็กินครึ่งนะครับเพราะว่า2บินนี้ต่อไป1ลูกควบและชนะไม่ขาดนี่เองนะครับแล้วก็สเต็ปนะครับเล่นหมู่เกาะแฟโรไปแล้วก็แพ้ไป 1-0 นะครับและมอนเตเนโกรชนะบัลแกเรีย 2-1 โดนใบแดงแต่ว่าพลิกกลับมาชนะได้นะครับและคู่สุดท้ายเป็นคู่แนะนำในหน้า YouTube เมื่อวานนะครับเล่นไปที่กรีซกับสูงนะครับจบเกมกรีซชนะไป5-0 คู่นี้กินเต็มนะครับใครเอาไปแยกเต็งก็คงจะเสียแค่หมู่เกาะแฟโรนะครับตัวอื่นเข้าหมดเลยนะครับอยากรับบินแบบนี้ในทุกๆวันนะครับสามารถ @b007 มาได้เลยนะครับยังไงก็อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับถ้าใครจะแอดมาสนใจมาขึ้นรถด้วยกันตามมาได้เลยนะครับ หรือว่าจะสนใจสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรมยอดเซียนที่1ลุ้นเงินแสนนะครับก็ติดต่อมาไลน์นี้แหละนะฮะอย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับ @b007 นะครับ โอเคนะครับเรามาคุยกันคร่าวๆกันใน5คู่ที่ยกมากันในค่ำคืนนี้กันก่อนเริ่มกันที่คู่แรกอาร์เมเนียกับทีมโครเอเชียนะครับคู่นี้ทุกคนน่าจะจับตามองไปที่โครเอเชียนะครับเพราะว่านัดล่าสุดนี้ก็ยิงแบบถล่มทลายมาเลยและเป็นประเทศที่ มีจุดเด่นในส่วนของแดนกลางการทำเกมอยู่แล้วนะครับกองหน้าเป็นใครก็ได้ถ้ากลางดีนะครับโครเอเชียจึงถือว่าเป็น ประเทศที่น่าจะ มีราศีที่จะเก็บชัยมากกว่าอาร์เมเนียนะครับและวันนี้มาเป็นทีมเยือนก็ต้องลุ้นกันหน่อยนะครับแข่งกันในเวลา 5 ทุ่มตรงนะฮะ และคู่ที่2นะครับโปรตุเกสกับลักเซมเบิร์กลักเซมเบิร์กนี่ถือว่าเป็นทีมที่ผลงานดีนะในช่วงปีก่อน รู้สึกว่าจะชนะบ่อยนะครับซึ่งประมาทไม่ได้จริงๆเนาะแต่ว่าโปรตุเกสนะครับสถิติดีมากๆนะครับเวลาที่พวกเขาเนี่ย เล่นในประเทศตัวเองนะครับไม่รู้ว่าเอาพลังมาจากไหนนะสถิติโปรตุเกสนี้ดีมากๆนะครับรู้สึกว่าเล่นในประเทศหรือว่าในบ้านตัวเองเมื่อไหร่นะมักจะมีสกอร์ถล่มและกินขาด อยู่ตลอดนะครับคู่นี้ยังน่าจับตามองไปที่โปรตุเกสอยู่นะครับในเรื่องของตัวนักเตะอะไรแล้วก็ตัวท็อปๆกันทั้งนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับผลงานดีมากในทีมชาติเบอร์นาโดซินวาหรือว่าคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะคู่ที่ 2 ทุกคนน่าจะเล็งไปในทางเดียวกันนะครับแข่งกันในเวลา 01:45 นะครับคู่ที่ 3 ลัตเวียนะครับพบกับเวล ตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่า 2 ทีมนี้ไม่ค่อยได้ดูฟอร์มสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูสถิติย้อนหลังพร้อมๆกันนะฮะ คู่ที่ 4 สโลวาเกียกับลิกเทนสไตน์นะครับสโลวาเกียนี่เป็นทีมหนึบเหนียวมากๆนะครับเจอกับเกมใหญ่เนี่ยพวกเขามักจะเสียประตูน้อยนะครับแต่ในเรื่องของการทำประตูอาจจะไม่ค่อยมีนะอาจจะมาเจอกับทีมที่แบบว่าระดับห่างแบบลิกเทนสไตน์แบบนี้ก็อาจจะยิงในสกอร์ที่ขาดได้นะครับ คู่นี้ลุ้นกันหน่อยนะครับก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปและคู่สุดท้ายไอซ์แลนด์กับบอสเนียนะครับส่วนตัวผมเล็งไปที่บอสเนียนะครับเพราะว่ามีนักเตะที่รู้จักอยู่ตัวท็อปๆอย่างเอดินเซโกนะครับไม่รู้ว่าจะได้ลงสนามหรือเปล่าเพราะว่าอายุอานามก็เยอะแล้วนะฮะวันนี้เราต้องบอกเลยว่ามีตัวเด็ดๆหรือว่าตัวที่น่าเล่นน่าลุ้นกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นโครเอเชียหรือว่าโปรตุเกสนะครับแต่ยังไงก็ต้องไปดูเพดานราคาที่เริ่มมากันก่อนนะครับว่าเริ่มมาเท่าไหร่สำหรับทีมต่อทั้งหลายแหล่นะฮะเริ่มกันที่คู่แรกอาร์เมเนียกับโครเอเชียนะครับฟอร์มเทพแบบนี้มาต่ออาร์เมเนียแค่ในราคา1ลูกควบนะครับโครเอเชียห้ามเสมอนะครับต้องชนะอย่างน้อย2ลูกขึ้นไปนะครับถ้าดูจากฟอร์มนัดล่าสุดผมว่าราคานี้ไม่น่าจะใช่เรื่องยากสำหรับทีมนี้นะฮะคู่ที่2นะครับโปรตุเกสกับลักเซมเบิร์กโอ้โหอย่างที่ผมวิเคราะห์ไปเมื่อกี้เลยแบบคร่าวๆนะ ก็คือโปรตุเกสส่วนใหญ่เล่นในบ้านมักจะยิงในสกอร์ที่ขาดนะครับอันดับ9ของโลกมาเจอกับ89แล้วโปรตุเกสเนี้ยต้องยิงลักเซมเบิร์กอย่างน้อย3ลูกเพื่อเจ้านะครับแล้วก็4ลูกเพื่อกินเต็มนะก็ต้องลุ้นลูกที่4กันหน่อยนะครับใครเล่นโปรตุเกสก็อาจจะต้องลุ้นให้แดนกลาง พลาดน้อยที่สุดนะครับถึงจะมีสกอร์ลูกที่4มาได้นะครับและคู่ที่3นะครับลัตเวียกับเวลวันนี้เวลมาต่อในราคา1ลูกนะครับเวลห้ามเสมอต้องชนะอย่างน้อย1เพื่อเจ้านะครับ2ลูกเพื่อกินเต็มโอ้ราคานี้น่าจับจ้องไปที่เวลนะครับถ้าดูจากอันดับโลกเวลอยู่35ลัตเวีย134นะครับระดับมันก็ต่างกันอยู่แล้วนะคู่นี้ก็น่าเล่นเวลได้อยู่นะครับไม่เจ้าก็กินนะฮะคู่ที่4สโลวาเกียกับลิกเทนสไตน์นะครับสโลวาเกีย ราคาสำหรับผมนะคิดว่าเปิดมาสูงไปนะครับสูงไปจะวัดใจก็ได้แล้วแต่ได้เลยนะสโลวาเกียเนี่ยเป็นทีมที่อาจจะสรรหาสกอร์ได้ยากนะครับแต่เรื่องการเสียประตูเนี่ย ไม่ค่อยมีเป็นทีมเหนียวแน่นนะครับแต่เรื่องการทำสกอร์นี้ 3 ลูกมันจะดูแพงไปหรือเปล่านะครับแต่วันนี้มาเจอกับลิกเตนสไตน์ที่อยู่อันดับ200ของโลกลูกที่4ไม่แน่อาจจะมาก็ได้นะครับ และคู่สุดท้ายนะครับไอซ์แลนด์กับบอสเนียวันนี้ราคาเปิดมาเสมอกับปอปอนะครับเมื่อวานโปแลนด์ก็ราคานี้เลยนะที่แข่งกับแอลเบเนียนะครับราคาปอปอเราก็คิดว่า1ลูกคงจะสบายมากๆสำหรับโปแลนด์แต่สุดท้ายแพ้แอลเบเนียไป 2-0 นะครับตรงนี้ผมก็พะวงเรื่องราคานิดนึงนะครับแต่ในเรื่องของระดับโลกมันก็พอๆกันอยู่นะฮะห่างกันแค่5อันดับเองนะครับสำหรับไอซ์แลนด์อยู่อันดับ67บอสเนีย62ต้องลุ้นกันว่าต้องลุ้นช่วงชิงกันในส่วนของแนวรุกนะครับว่าใครจะมีสกอร์โดยรวมผมคิดว่าน่าจะเกิดสกอร์ไม่ 0-1 ก็ 1-0 นะครับแต่อยู่ขึ้นอยู่กับว่าชัยจะไปอยู่ที่ใครแค่นั้นเองแต่โดยส่วนตัวผมมองว่าบอสเนียน่าจะเป็นฝ่ายที่มีเปอร์เซ็นต์เก็บชัยมากกว่าไอซ์แลนด์นะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเพดานราคาวันนี้ขอไปดูเพดานราคาสูงต่ำกันด้วยนะครับ ทีมที่ผมแนะนำว่าอยากให้เล่นสูงนะก็คงจะเป็นโปรตุเกสนะครับอยากให้ลองเล่นโปรตุเกสซึ่งมันก็แปลกนิดนึงซึ่งของราคาเต็งก็เปิดมา3อยู่แล้วนะครับแต่ว่าราคาสูงเปิดแค่เพิ่มอีก 0.5 เองก็คือครึ่งลูกนะครับโปรตุเกสเอาง่ายเลยลุ้นเลยนะครับถ้าชนะราคาเต็งได้ราคาสูงก็ชนะไปด้วยนะครับใครจะเล่นควบเต็งควบสูงไปก็ถือว่าได้เปรียบอยู่นะครับแค่รอลุ้นลูกที่4จากโปรตุเกสและผลงานในบ้านโปรตุเกส ถือว่าดีนะครับ ทีมที่น่าจะเล่นสูงก็มีแต่คู่เดียวนะครับที่ผมมองอยู่กับราคานี้แล้วก็สโลวาเกียนี่ผมไม่มั่นใจว่าแนวรุกจะยิงได้เยอะขนาดนี้หรือเปล่าสำหรับผมว่าทีมอย่างสโลวาเกีย กับแนวรุกเขานะ ไม่น่าเปิดมาประมาณสัก2กว่าก็น่าจะหรูแล้วนะครับนะก็ไม่เน้นที่สโลวาเกียก็แล้วกันนะครับถ้าสูงเน้นไปที่โปรตุเกสนะครับราคาสูงต่ำแนะนำไปแล้วนะครับยังไงก็มาฟังกันต่อในส่วนของ line up แล้วก็สถิติย้อนหลังของแต่ละทีมนะครับ คู่อาร์เมเนียกับโครเอเชียนะครับเริ่มที่คู่นี้กันก่อนซึ่งไม่มี line up นะครับแต่ว่าผลงานของการเจอกันมันมีอยู่ครั้งเดียวนะครับโครเอเชียเคยเสมออาร์เมเนีย1-1ในปี2564เดือนมิถุนายนในศึกกระชับมิตรนะครับซึ่งในเกมจริงๆจังยังไม่เคยเจอกันนะครับก็ถือว่าเกมแบบนี้ก็น่าจับตามองไปที่โครเอเชียอยู่นะครับดูผลงานใน5นัดล่าสุดนี้ก็ อาร์เมเนียเสมอตุรกีมาได้ 1-1 นะครับเรามาดูทีมอาร์เมเนียก่อนว่ามีนักเตะตัวไหนที่เรารู้จักกันบ้าง ไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยคนที่เล่นเยอะสุดหรือว่าคะแนนเยอะสุดในวันนั้นก็เป็นดัชยานนะครับมี น่าจะบุกในส่วนของฟูลแบ็กขวาสเปนส่วนใหญ่นะครับคะแนนจึงตกไปอยู่ที่ดัชยานนะครับของทีมอาร์เมเนียเนาะโครเอเชียต้องปิดตรงนี้ก่อนนะครับส่วนโครเอเชียนะครับวันนั้นก็ถล่มลัตเวียมา5-0นะครับทีมอันดับ200ของโลกซึ่งการจัดแผนของพวกเขาก็มีตัวหลักๆแดนกลางอยู่แล้วอย่างดูก้าโมดริกนะครับมาเซโลโบรโซวิกจากอินเตอร์มิลานนะครับอีวานเปริซิสนะครับเป็น ตัวรุกฝั่งซ้ายจากสเปอร์นะครับซึ่งก็มีทักษะการเปิดบอลที่แม่นยำอยู่แล้วนะครับคามาริกจากฮอฟเฟนไฮนะครับแล้วก็เพชรโควิดจาก ไดนาโมใช่ครับไดนาโมซาเกร็บนะครับเพชรโควิกซึ่งแดนกลางทำเกมดีอยู่แล้วนะครับคะแนนก็ขึ้นอยู่7กับ8ขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็เพชรโควิกก็เป็นตัวจบสกอร์นะครับคะแนนจึงเยอะสุดในนัดนั้นนะครับ 9.0 แต่วันนั้นโครเอเชียมีจุดด้อยก็คือทางโซซ่านะครับมีคะแนนได้ 6.8 น่าจะรั่วในฝั่งซ้ายเยอะนะครับแต่ตัวอื่นของโครเอเชียนี้เล่นดีกันหมดนะครับคะแนนขึ้น 7 กว่านะก็ต้องบอกเลยว่าทุกตำแหน่งของโครเอเชียตอนนี้น่ากลัวนะครับถ้าเทียบกับทางอาร์เมเนียเนาะ ผลงานในอันดับตารางคะแนนนะครับตอนนี้แรงจูงใจจัดว่าเท่ากันนะอาร์เมเนียมี 7 คะแนนแต่ลูกได้เสีย2นะครับส่วนโครเอเชียลูกได้เสีย7นะครับมี7คะแนนเท่ากับอาร์เมเนียยังไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่นะครับโครเอเชียต้องการ3แต้มนะวันนี้นะครับถ้ามีราคา1ให้เล่นราคา1ไปนะครับผมก็กลัวว่าลูกที่2จะไม่มาเพราะว่าราคามันเหมือนดูเป็นบอลงานนิดนึงนะครับไม่น่ามีเสมอนะครับถ้าดูจากระดับทีมแล้วผมคิดว่าโครเอเชียไม่อยากจะได้1แต้มไม่อยากเสีย3แต้มต้องเก็บ3แต้มให้ได้นะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าลูกที่2จะมาหรือเปล่าแค่นั้นเองนะแต่ถ้าดูจากผลงานในนัดล่าสุดแล้วความมั่นใจนี้ก็ยังตกไปที่โครเอเชียนะครับแต่วันนั้นโครเอเชียเล่นในประเทศตัวเองซึ่งมันเป็นสนามของเขาวันนี้มาเจอกับสนามอาร์เมเนียนะครับซึ่งถ้ามันเป็นเหมือนพวก ตอนที่เบลเยียมแข่งสนามสภาพไม่ดีโครเอเชียก็อาจจะเล่นไม่ออกก็ได้นะครับราคาที่เปิดมา1กว่าก็ถือว่าน่าสมเหตุสมผลที่เขาไปเยือนอาร์เมเนียนะครับแต่ดูจากแรงจูงใจอะไรแล้วผมว่าโครเอเชียชนะแน่นะครับเพราะว่าอยู่อันดับตารางคะแนนอันดับตารางในกลุ่มนี้มันก็ไม่ได้มีสายแข็งสักเท่าไหร่นะครับถ้าดูแข็งๆก็มีตุรกีกับเวลนะ ถ้าไม่ผ่านในกลุ่มนี้ก็ถือว่าโครเอเชียพลาดมากๆนะครับนัดนี้ผมคิดว่า ไม่น่ารอดนะครับสำหรับอาร์เมเนียโครเอเชียน่าจะยิงเกิน2นะครับแต่อย่างน้อยก็ต่อในราคาที่น้อยที่สุดก็แล้วกันที่โต๊ะมันเปิดมานะครับ คู่นี้นะครับดูกลางอะไรแล้วการทำเกมอะไรแล้วผมว่าโครเอเชียมันโอเคกว่านะถึงแม้ว่าจะมาเยือนนะครับก็ต้องไปลุ้นว่าสภาพสนามประเทศอาร์เมเนียจะเป็นยังไงนะครับถ้าสภาพสนามมันยังดูแบบมาตรฐานผมว่าโครเอเชียน่าจะเก็บสกอร์ถล่มได้นะครับ คู่นี้ไม่ขอไปดูสถิติย้อนหลังเยอะนะ เพราะว่าเห็นจุดดีจุดเด่นกันอยู่แล้วนะครับแค่ไปลุ้นในส่วนของ ปัจจัยอื่นๆแค่นั้นเองนะครับคู่นี้ขอจัดที่โครเอเชียลุ้นลูก2นะครับ มาคู่ที่2นะครับโปรตุเกสนะครับโอ้ทำไมไม่มีอะไรอะ line up นะเป็นประเทศใหญ่ๆก็ line up ไม่ขึ้นนะครับแต่ก็พอจะเดาตัวนักเตะว่ามีใครบ้างสำหรับของทีมชาติโปรตุเกสนะครับตอนนี้คริสเตียโนโรนัลโดถูกระงับโดนใบแดงนะครับ โอ้โหแปลมาแบบ ไทยมากเลยนะโดนใบแดงนะครับก็โดนแบนนั่นแหละนะฮะสำหรับทางกองหน้าของโปรตุเกสนะครับขอดูในนัดล่าสุดก่อนที่พวกเขาชนะสโลวาเกียมาได้นะครับ เอาวันนั้นนะครับโปรตุเกสเล่นดีมากๆอยู่คนหนึ่งก็คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับเบอร์นาโดซินวาแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับตัวอื่นก็น่าจะรู้จักกันอยู่อย่างวิตินยานะครับที่อยู่ปารีสแชงส์แมงนะครับแล้วก็ราฟาเอลเลียวนะครับมาวันนั้นอาจจะไม่ค่อยเด่นนะครับเกมฝั่งซ้ายขวาเพราะว่าเดินเกมแดนกลางซะส่วนใหญ่คะแนน 6.9 เองนะสำหรับราฟาเอลเลียวนะครับ แล้วก็ปาตินยานะครับแดนกลางมีคะแนนแค่ 6.8 แต่ว่าแผงหลังนี่แข็งแกร่งเลยนะเพราะว่าคะแนนแต่ละคนนี่ 7 ขึ้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดัลโลดีอาร์สซินบาแล้วก็เจ้าแคนเซโลนะครับแล้วก็คอสตาผู้รักษาประตูอันนั้นเมื่อวานนะไม่ใช่เมื่อวานขออภัย วันนั้นล่าสุดที่โปรตุเกสแข่งกับสโลวาเกียนะครับน่าจะโดนตั้งรับซะเป็นส่วนใหญ่นะครับคะแนนจึงเทมาอยู่ที่กองหลังส่วนแนวรุกก็มีแค่ 2-3 ตัวนะครับอย่างเบอร์นาโดซินวาโรนัลโดแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสวันนี้โปรตุเกสก็ ยังมีแท็กติกที่หลงเหลืออยู่นะครับเพราะว่าเกมซ้ายขวาก็ยังมีตัวนักเตะที่มีความสามารถและก็ความเร็วอยู่แล้วนะครับแดนกลางก็ทำเกมให้ได้อยู่แล้วเปลี่ยนแท็กติกได้ตลอดนะครับสำหรับทีมชาติโปรตุเกสยังไงก็ดูเหนือกว่าทางลักเซมเบิร์กนะครับซึ่งลักเซมเบิร์กนะครับเจอโปรตุเกสเมื่อไหร่ราคานี้ไม่แปลกที่เปิดมา3กว่านะครับนัดล่าสุดที่เจอกันเดือนมีนาโปรตุเกสถล่มไป0-6นะครับสำหรับในศึกยูโรนี่แหละนะฮะ ตอนนั้นโปรตุเกสไปเยือนด้วยนะครับวันนี้โปรตุเกสเล่นในบ้าน ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่น่าห่วงนะครับสำหรับราคา3กว่าในวันนี้นะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับโดนโปรตุเกสยิงไป 5-0 นะครับในปี 2564 ในเดือนตุลาคมนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็ลักเซมเบิร์กไม่สามารถคว้าชัยกับโปรตุเกสได้เลยนะครับเสมอยังไม่มีเลยนะครับส่วนใหญ่โปรตุเกสจะเป็นฝ่ายชนะทุกครั้งไปเวลาเจอกันนะครับสถิติดีมากๆไปทางโปรตุเกสนะครับโปรตุเกสถึงแม้ว่าช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาอ่ะจะยิงไม่ขาดอย่างเจอกับสโลวาเกียแล้วก็ไอซ์แลนด์นะครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเกมเยือนนะแต่เวลาเกมเหย้าเนี่ยโปรตุเกสอ่ะมันจะมีสกอร์แบบ สูงและก็กินขาดตลอดนะครับเห็นไหมครับสังเกตเลยครับโปรตุเกสเล่นในบ้านกับบอสเนียถล่มไป 3-0 นะครับแล้วก็ชนะลักเซมเบิร์ก 0-6 อันนี้ก็คือเป็นสถิติล่าสุดที่ของทีมนี้เจอกันนะแล้วก็เล่นในบ้านเจอกับลิกเทนสไตน์นะครับก็ถล่มมา4-0นะครับส่วนลักเซมเบิร์กหลังจากที่ผลงานดูไม่ค่อยดีนะครับ3นัดหลังนี้ก็คือชนะมาหมดเลยนะแต่ก็ระดับทีมก็ อยู่พื้นๆอยู่นะครับ ชนะลิกเทนสไตน์ 2-0 นะครับชนะบอสเนีย 0-2 แล้วก็ชนะทางไอซ์แลนด์มา3-1นะครับคู่นี้ผมอาจจะดูไม่ย้อนดูอะไรเยอะนะเพราะว่าสถิติทุกอย่างมันเอ็นไปโปรตุเกสนะครับใครจะเล่นโปรตุเกสมีอยู่2แนวทางนะครับก็คือชนะแน่นะครับจะขาดหรือไม่ขาดก็ต้องสู้กับราคาที่เขาตั้งมาแค่นั้นเองนะอันดับตารางคะแนนตอนนี้โปรตุเกสเหมือนจะลอยลำไปแล้วนะครับเพราะว่ามี15คะแนนนะปลอดภัยอยู่นะครับเพราะว่าสโลวาเกียกับลักเซมเบิร์กตามหลังมาแค่5คะแนนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห่วงในเรื่องแรงจูงใจของโปรตุเกสนิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งแล้วก็ขาดโรนัลโดด้วยเนาะก็จะมีสกอร์ถล่มอีกอยู่หรือเปล่านะครับตัวเด็ดก็ยังมีอยู่สำหรับกองหน้าโปรตุเกสนะครับยิ่งเอาตัวแบบ ไม่ค่อยได้ลงสนามลงเขาก็ต้องงัดฟอร์มตัวเองนะครับเพื่อในการเป็นตัวจริงในทีมชาตินะฮะ คู่นี้นะครับทุกอย่างแน่นอนสถิติยังไงก็โปรตุเกสชนะลักเซมเบิร์กแน่ๆนะครับแต่คำถามคือราคาที่เปิดมา3กว่าจะถึง4ไหม ใครจะวัดใจตามได้เลยนะครับคู่นี้ผมก็ต้องขอวัดใจแหละนะครับเพราะว่าสถิติโปรตุเกสเวลาเล่นในประเทศตัวเองมักจะถล่มอยู่แล้วนะครับหวังได้นะครับคู่นี้ลุ้นเหนื่อยหน่อยแต่หวังได้ขอจัดโปรตุเกสนะครับและคู่ที่3นะครับ วันนี้คู่ที่3ลัตเวียกับเวลนะครับ ลัตเวียนี้ขอดูก่อนว่ามีนักเตะคนไหนที่เป็นจุดเด่นบ้างนะครับ โอ้ไม่ค่อยรู้ไม่รู้จักเลยนะครับขอดูทั้งหมดด้วยนะ คนที่ติดทีมชาตินะครับ ไม่รู้จักสักคนเลยขอบอกตรงๆนะครับลัตเวียซึ่งก็ตามนั้นนะครับระดับโลกก็อันดับ200แล้วทางมาดูทางเวลกันบ้างนะครับเวลมีใครที่ติดทีมชาติบ้างก็รู้สึกว่าตัวหลักๆก็จะแขวนสตั๊ดกันไปหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเฮเรตเบลนะครับ มีอารอนแรมซี่นะครับซึ่งก็อายุเยอะแล้วนะ ทีมชาติเวลนะครับก็ถ้าเทียบกับในช่วง 2-3 ปีก่อนก็รู้สึกว่า drop มาตรฐานลงไปเนื่องจากตัวนักเตะที่อยู่กับสโมสรใหญ่ๆไม่ค่อยได้มาติดทีมชาตินะครับ ก็อาจจะมีความสูสีกันพอสมควรสำหรับในคู่นี้นะครับแต่ในเรื่องของอันดับโลกเวลก็ยังดูเหนือกว่าทางลัตเวียนะครับเคยชนะ1ครั้งใน 29 มีนาคมที่ผ่านมานี่เองครับ1-0 ก็หมายความว่าลัตเวียก็พอจะฟัดกับเวลได้อยู่นะครับและวันนี้กลับมาเล่นในบ้านจะเหมือนอัลเบเนียกับโปแลนด์หรือเปล่าไม่แน่นะครับแต่ผลงานของลัตเวียนี่คือดูไม่ได้เลยนะครับ5นัดนี่คือแพ้มาหมดเลยนะครับใน4นัดในศึกยูโรกลุ่มดีนี้ พวกเขาอ่ะเก็บแต้มไม่ได้เลยนะครับอย่างแรกแพ้โครเอเชีย 5-0 นะครับในนัดล่าสุดนะฮะแล้วก็เจออาร์เมเนียแพ้ 2-1 เจอตุรกีแพ้ 2-3 นะครับแล้วก็เจอเวลครั้งแรกก็คือแพ้มา1-0 นะครับส่วนเวลก็ไม่ได้แบบว่าดีจ๋าขนาดนั้นนะฮะ เก็บ3แต้มได้จากลัตเวียนะครับที่ชนะจากการเล่นในบ้านครั้งก่อนแล้วก็มาเสมอกับโครเอเชีย 1-1 นะครับ เก็บแต้ม4แต้มแล้วหลังจากนั้นก็แพ้หมดเลยนะครับแพ้อาร์เมเนีย 2-4 แล้วก็แพ้ตุรกี 2-0 นะครับคู่นี้ก็ขอไปดูในส่วนของ สถิติย้อนหลังนิดนึงนะครับ สถิติย้อนหลังนะครับลัตเวีย 5 นัดแพ้ติดนะครับผลงานในบ้านอาจจะมีเสมอกับแพ้นะครับแต่ว่าดูโดยรวมแล้วก็ดูไม่ค่อยดีนะครับเอามาดูเวลกันบ้างนะครับผลงานการเยือนก็มีแต่แพ้กับเสมอนะครับตรงนี้ราคา1ทำไมรู้สึกว่าเวลไม่น่าจะเปิดมาเยอะขนาดนี้นะครับอาจจะวัดใจไปที่เวลก็ได้นะครับ ขอดูนิดนึง สำหรับใน ลัตเวียกับเวลนะครับ สถิติอาจจะบ่งบอกได้ว่า มีแต่แพ้นะครับสองทีมนี้ก็คือทีมที่แพ้มาเจอกันนี่เองนะครับ แต่ก็ถ้ากลับมาดูอันดับตารางคะแนนนะครับเวลก็ยังพอจะมีลุ้นในส่วนพื้นที่หายใจได้อยู่เพราะว่ามี4คะแนนนะครับถ้าชนะลัตเวียวันนี้ก็จะเก็บ3แต้มได้มี7คะแนนนะครับไปเทียบเท่าโครเอเชียกับอาร์เมเนียนะครับก็ต้องแพ้แช่งให้อาร์เมเนียหรือโครเอเชีย ห้ามเสมอกันนะครับ อย่างน้อยก็ เวลดูจากคะแนนแล้วก็ยังมีแรงจูงใจมากกว่าลัตเวียนะครับระดับก็ดีกว่าถ้าได้3แต้มในวันนี้เป็นแต้มต่อในอีก 2-3 นัดต่อไปแน่นอนนะครับวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า ทุกๆอย่างแล้วอาจจะไม่ได้ดูเหนือกว่ากันมากมายนะครับแต่ราคาวันนี้ก็รู้สึกว่าเสียวไส้นิดนึงนะครับผมว่าจัดเวลแรงจูงใจกับระดับโลกมันดูดีกว่าเนาะ เวลไม่เจ้าก็กินนะครับต่อไปเลยนะครับคู่นี้ต่อเวลนะครับคู่ที่4นะครับไอซ์แลนด์กับบอสเนียนะครับไอซ์แลนด์ผมขอดูก่อนว่ามีใครบ้าง ภาพรวมของ ไอซ์แลนด์นะครับรู้สึกว่าจะมีนักเตะหลายคนอยู่นะที่ติดสโมสรใหญ่ๆนะครับไม่รู้จักเหมือนกันนะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยในส่วนข้อมูลนะครับในส่วนข้อมูลขอดูทางบอสเนียคู่นี้ บอสเนียนี่ผมรู้จักอยู่คนเดียวนะก็คือ มีครูนิกนะครับที่อยู่เอซีมิลานนะฮะ มีเอดินเซโก้นะครับจอมทำประตูแล้วก็ปานจิกนะครับ เดมิโตรวิกโอ้ก็ถือว่ามีนักเตะ top ๆในส่วนของแนวรุกนะครับแต่ผลงานนี้ดูไม่น่าชมสักเท่าไหร่นะครับสำหรับบอสเนียเจอกับทางไอซ์แลนด์ครั้งหนึ่งใน 24 มีนาคมที่ผ่านมาในบ้านตัวเองนะครับ ถือว่าบอสเนียนี้ทำเกมได้ดีเลยถล่มทางไอซ์แลนด์มา 3-0 นะครับแสดงว่าทางบอลไอซ์แลนด์เนี้ยสู้บอสเนียไม่ได้นะและวันนี้บอสเนียมาเป็นทีมเยือนนะครับ ก็ ดูจากชัยนัดก่อนแล้วผมว่าบอสเนียน่าจะดูไว้ใจมากกว่านะครับแต่ราคาที่เปิดมานะไม่สมเหตุสมผลกับนัดก่อนเลยนะ ไม่สมเหตุสมผลกับนัดก่อนนะครับเพราะว่ามันเปิดมาเสมอกับปปนะครับคู่นี้นะผมก็ บอกเลยว่ามัน ย้อนแย้งกับราคากับสกอร์นัดก่อนนิดนึงนะครับแต่ไอซ์แลนด์ก็ผลงานดูไม่ดีเลยนะแพ้ลักเซมเบิร์ก 3-1 นะครับแพ้โปรตุเกส 0-1 แล้วก็แพ้สโลวาเกีย 1-2 นะครับใน 5 นัดนี้เก็บได้ 2 แต้มจากการชนะลิกเทนสไตน์นะครับแล้วก็แพ้บอสเนียครั้งก่อน 3-0 นะครับส่วนบอสเนียนี้ล่าสุดก็ชนะลิกเทนสไตน์มา 2-1 นะครับเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จแล้วก็หลังก่อนหน้านั้นนะครับชนะ แพ้ลักเซมเบิร์ก 0-2 แพ้โปรตุเกส 3-0 แพ้สโลวาเกีย 2-0 แล้วก็ชนะไอซ์แลนด์ครั้งก่อน 3-0 แค่นั้นเองนะครับถ้าดูจากอันดับตารางคะแนนแล้วก็ มันเหมือนจะไม่มีลุ้นแล้วนะสำหรับบอสเนียและก็ไอซ์แลนด์นะครับเพราะว่า คะแนนที่ 2 ที่ 3 ก็ถือว่ายังนำห่างไปตั้ง 4 คะแนนเลยนะครับถ้าจะเอานัดนี้ก็ถือว่ามีพื้นที่หายใจต่อนิดนึงนะครับแต่ก็ต้องลุ้นให้ลักเซมเบิร์กและสโลวาเกียแพ้ก่อนนะครับถึงจะมีพื้นที่หายใจได้คู่นี้นะครับถ้าดูจากแรงจูงใจอะไรแล้วมันก็เหมือนจะ ไม่ได้มีมากเท่าไหร่นะครับแต่ดูจากสกอร์นั้นก่อนแล้วผมคิดว่าบอสเนีย น่าจะมีสิทธิ์เก็บชัยมากกว่าไอซ์แลนด์นะครับคู่นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่ผมขอวางไปที่ทีมบอสเนียทีมเยือนดีกว่านะครับ สองคู่สุดท้ายนี้ผมอาจจะวิเคราะห์สลับกันนะครับต้องขออภัยกันด้วยนะครับเอาเลยขอคู่สุดท้ายนี้สโลวาเกียกับลิกเทนสไตน์นะครับสถิติการเจอกันลิกเทนสไตน์แพ้ตลอดเลยนะ แพ้สโลวาเกีย2ครั้งนะครับแล้วก็เสมอกัน1ครั้งนัดล่าสุดที่เจอกันเดือนมีนาคมนะครับทางสโลวาเกียเอาชนะไปได้0-1นะครับนัดล่าสุดสโลวาเกียก็ไปแพ้โปรตุเกส 0-1 ถือว่าสู้ได้สมศักดิ์ศรีกับโปรตุเกสนะครับจัดว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับเสียประตูยากแล้วก็การยิงประตูเห็นไหมฮะผมงงมากๆว่าทำไมสโลวาเกียถึงเปิดมาตั้ง3กว่าอันนี้ผมก็ แม่งๆกับราคานิดนึงนะครับเพราะว่า อันนี้ส่วนของการตั้งรับหรือว่าแผงหลังแดนกลางสโลวาเกียมันดีอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องของการทำสกอร์มันดูไม่ค่อยแบบเห็นสกอร์ถล่มนะ เห็นไหมครับชนะลิกเทนสไตน์แค่ 0-1 นะครับชนะไอซ์แลนด์แค่ 1-2 นะครับชนะบอสเนียแค่ 2-0 แล้วก็เสมอลักเซมเบิร์ก 0-0 ซึ่งนัดที่ชนะมันก็กินไม่ขาดถึง3นะอย่างน้อยก็2นะครับ1 ลูกซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ชนะขาดบอสเนียแค่2แต่วันนี้ราคาที่เปิดมาเนี่ยมัน3กับ3กว่านะครับจะวัดใจดีไหมผมว่ายังไม่กล้าสักเท่าไหร่นะครับคิดว่าสโลวาเกียมีสิทธิ์ชนะแต่ว่าไม่น่าจะชนะถึง3นะ แต่ผลงานลิกเตนสไตน์นี่ก็น่าจะลองเล่นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่ชนะใครมาเลยนะครับแพ้บอสเนีย 2-1 นะครับแต่ชนะแพ้แบบไม่ขาดเหมือนกันนะครับชนะแพ้สโลวาเกีย 0-1 นะครับแพ้ทางลักเซมเบิร์ก 2-0 แพ้ไอซ์แลนด์ 0-7 แล้วก็แพ้โปรตุเกส 4-0 นะครับโดยงานผลงานโดยรวม 5 นั้นมันเก็บชัยไม่ได้เลยแล้วก็มาเจอกับสโลวาเกีย ถือว่าเป็นสิ่งที่โต๊ะอาจจะกลัวก็ได้นะครับราคามันก็รู้สึกว่า เอาเลยตรงนะครับถ้าผมจะเล่นนะผมน่าจะรองลิกเทนสไตน์นะครับเพราะว่าผลงานสโลวาเกียยิงได้บ้างชนะบ้างนะครับแต่มันก็ชนะไม่ขาดเนาะผมว่าราคา3แพงไปขอไปที่ลิกเทนสไตน์รองดีกว่านะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้นะครับผมตื่นสายนิดนึงเพราะว่าเมื่อวานดูบอลจนดึกเลยนะครับวันนี้ก็อาจจะดูเบลอๆกันหน่อยในแต่ละคู่นะครับแล้วก็ คู่ที่ยกมาในวันนี้นะครับที่กราฟิกทำมาให้ ก็ไม่ได้เป็นทีมที่ดังอะไรมากมายนะครับในส่วนของข้อมูลตัวนักเตะนี่ผมอาจจะไม่แน่นแฟ้นสักเท่าไหร่นะครับแต่2คู่แรกก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่น่าเลือกอยู่เหมือนกันนะครับสรุปท้ายคลิปก็คู่แรกนะครับรอลูกที่2จากโครเอเชียจัดโครเอเชียได้เลยนะครับคู่ที่2โปรตุเกสกับลักเซมเบิร์กราคาอาจจะมาสูงไปแต่สถิติในบ้านโปรตุเกสดูดีอยู่แล้วนะครับมักจะเกิดสกอร์ถล่มจัดโปรตุเกสเจ้าบ้านได้เลยนะครับคู่ที่3ลัตเวียกับเวลคู่นี้จัดทีมต่อเวลนะครับ1ต่อ1ลูกนะครับไม่เจ้าก็กินนะครับ คู่ที่4นะครับสโลวาเกียกับลิกเทนสไตน์นะครับแนวรุกก็อาจจะหวังสกอร์ถล่มไม่ค่อยได้นะครับราคาเปิดมาแพงไปขอรองลิกเทนสไตน์นะครับ คู่สุดท้ายไอซ์แลนด์กับบอสเนียนะครับคู่นี้ความมั่นใจอยู่ที่ 50-50 นะครับ แต่ก็ขอไปที่บอสเนียดีกว่านะครับ คู่ ที่เด็ดติดดาววันนี้ผมขอยกไปที่โปรตุเกสในบ้านนะครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการวิเคราะห์สรุปการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะครับจันทร์ที่ 11 กันยาก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และความบันเทิงสำหรับผู้ที่ลงทุนในด้านนี้นะครับใครจะขึ้นรถตามมานะครับผมจะคัดเน้นๆส่งไปในทุกๆคืนนะครับตามที่สรุปผลในไลน์เลยนะครับเป็นบินแบบนั้นนะครับดูง่ายเนาะก็เต็งไปสักคู่2คู่แล้วก็มีสเต็ปควบไปอีก1บินนะครับสนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ @b007 นะครับวันนี้วันจันทร์ขอลาไปก่อนนะครับวันที่12ก็เป็นยูโรอีก1วันนะครับแล้วก็13 14ก็จะพักเพื่อจะไปเริ่มบอลสโมสรกันไปนะครับอาจจะไม่ได้เจอกันอีก2วันที่13 4อาจจะไม่ได้เจอกันในช่อง YouTube นะครับ ก็ไปพักผ่อนกันให้เต็มที่นะครับคืนนี้ก็ขอให้เฮงๆกันทุกคนตื่นมารับทรัพย์นะครับลากันไปก่อนสวัสดีครับ